กลับมาช่วงนี้มาดูสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากกันหน่อยนะฮะหลายพื้นที่อ่วมเลยตอนนี้นะฮะเมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปว่ากรุงเทพมหานครนี่เจอฝนตกรถติดใช่ไหมอย่างต่างจังหวัดเองเนี่ยก็เจอฝนตกเจอน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มนะครับไปเริ่มกันที่กาญจนบุรีเห็นบอกว่าฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมบ้านสูงเกือบหนึ่งเมตร
ค่ะ อืม ค่ะ
เจอน้ำป่าไหลหลากนี่สภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เนี่ยเกิดเหตุฝนตกอย่างหนักหลายพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยเฉพาะที่อำเภอบ่อพลอยฝนเนี่ยตกหนักต่อเนื่องนานหลายชั่วโมงทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านระดับความสูงนี่คือเกือบหนึ่งเมตรนะครับรถเล็กแน่นอนไม่สามารถสัญจรได้และดูข้าวของเครื่องใช้เนี่ยลอยไปกับน้ำแบบนี้เลยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่บ้านใหม่หมู่ที่เจ็ดตำบลหนองกลุ่มระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายสิบหลังคาเรือนนะครับทำให้สิ่งปลูกสร้างและทรัพย์สินของชาวบ้านได้รับความเสียหาย
โอ้โห อืม
ทางด้านของนายอำเภอบ่อพลอยคุณสุรสิทธิ์จันอุทาต้องนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบ่อพลอยลงพื้นที่สำรวจความเสียหายแล้วก็เร่งให้ความช่วยเหลือกับประชาชนที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วนะครับโดยการเร่งขนย้ายทรัพย์สินมีค่าแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนื่องจากกระแสน้ำเพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่คือบรรยากาศที่กาญจนบุรีนะครับ อย่างไรก็ตามช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาฝนเริ่มมีปริมาณลดลงนะครับทำให้น้ำป่าที่ไหลหลากเนี่ยนะครับก็เริ่มลดลงตามไปด้วยกระทั่งในช่วงเช้าสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยถนนสายกาญจนบุรีบ่อพลอยไม่มีน้ำท่วมบนผิวถนนรถสามารถสัญจรได้ตามปกติแล้วนะครับในพื้นที่บ้านใหม่หมู่เจ็ดตำบลหนองกลุ่มพบว่าระดับน้ำเริ่มลดลงจนเหลือท่วมพื้นที่การเกษตรบางส่วนเท่านั้น ซึ่งระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณสักสิบเซนติเมตรขณะที่บ้านเรือนของประชาชนไม่มีน้ำท่วมขังเหลืออยู่แล้วอะตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับ
ค่ะส่วนที่แม่ฮ่องสอนนะคะกลางดึกเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่หมวดทางการแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนต้องเข้าไปอำนวยความสะดวกการจราจรให้กับคนที่สัญจรไปมาบนถนนทางหลวงสายหนึ่งศูนย์แปดเพราะว่าฝนตกหนักค่ะทำให้เกิดน้ำป่าดินโคลนถล่มลงมาบนถนนนี่ สภาพถนนคือเป็นแบบนี้แล้วเป็นระยะทางยาวกว่าหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
โอ้โห ครับ
ช่วงระหว่างตำบลแม่เหาะก่อนที่จะถึงอำเภอแม่เสรียงประมาณห้ากิโลเมตรเนี่ยดังนั้นพอถนนเต็มไปด้วยดินโคลนแบบนี้รถก็ขับยากลำบากนะคะ
อืม ครับ
หลังจากเกิดเหตุคุณวรศักดิ์พันทองในอำเภอแม่เสรียงได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายท่านก็สั่งการให้ฝ่ายปกครองทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหมวดการทางแม่เสรียงนำเครื่องจักรแล้วก็รถแบ็คโฮมาเคลียร์เส้นทางค่ะให้ประชาชนสามารถสัญจรได้สะดวกอีกครั้งหนึ่งล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานนะคะบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เคลียร์ดินโคลนออกจากถนนสายนี้ได้ทั้งหมดแล้วการจราจรกลับสู่ภาวะปกตินะคะ ขณะเดียวกันทางอำเภอแม่เสรียงก็มีการประกาศแจ้งเตือนประชาชนที่มีบ้านอยู่ติดน้ำแม่เสรียงแล้วก็บริเวณที่ราบลุ่มให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มหลังจากที่ตอนนี้ค่ะพบว่าปริมาณน้ำแม่เสรียงเนี่ยเพิ่มระดับสูงขึ้นเอ่อท่วมพื้นที่ราบลุ่มบริเวณทางเข้า
อืม
บ้านป่ากล้วยและพื้นที่ทางการเกษตรบริเวณสะพานบ้านทุ่งพร้าวบ้านลุ่มนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ปกครององค์กร ปกครองส่วนตำบลเอ่อขออภัยส่วนท้องถิ่นได้ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายแล้วก็ตอนนี้ติดตามสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำเสรียงอย่างใกล้ชิดอยู่ส่วนที่อำเภอแม่ลาน้อยค่ะที่นั่นมีรายงานบอกว่าฝนตกหนักเช่นเดียวกันส่งผลทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากลำห้วยต่างๆโดยเฉพาะลำน้ำยวมและลำน้ำแม่ลาที่กระแสน้ำไหลเชี่ยวนี่ถึงขั้นพัดเอารถของชาวบ้านนะคะทั้งคันที่จอดอยู่หายไปกับกระแสน้ำ
โอ้
ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าของรถเขาก็ออกตามหานะคะ
อ่า
สุดท้ายไปพบรถของตัวเองจริงๆถูกกระแสน้ำพัดไปไกลกว่าหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
นี่ ครับ
แล้วเนี่ยสภาพคือ
แล้วสภาพเป็นแบบนี้เลย
รถเละเทะทั้งคันเลยนะคะ
ขณะที่ทางกรมอุตุนะครับมีการแจ้งว่าวันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคมจะยังมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคเหนือนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับ
ค่ะ